ก่อนที่จะมาถึง cage นะครับ ก่อนที่จะมาถึง cage ก็ดู ดูดู cone bore เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก็คือว่า สามล้านพิกเซล รูปแรกปิดแฟลชนะครับ รูปที่สองเปิดแฟลช แล้วดึงภาพเข้ามาใกล้ๆ โอเค ผมจะไล่ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ quadrant แรก อันนี้ quadrant ที่สอง ปิดแฟลช แล้วก็เปิดแฟลช quadrant ที่สามนะครับ quadrant ที่สามปิดแฟลช quadrant สุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คือใน cone bore ตัวนี้เรายังเห็นร่องรอยการสลิปอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตาการสลิปมันจะแปลกๆเนี่ย แต่สิ่งที่เรารู้อย่างแน่ชัดก็คือว่ามันไม่มีการสูญเสียของเนื้อเหล็กนะครับ ถึงแม้รอยสลิปมันจะแปลกๆ แต่ว่า มันมันไม่ได้มันไม่ได้สั่นเหมือนไอตัวที่ตัว caster หรือ cold mill ที่เจอปัญหา shatter ไปนะครับ คือรูปแบบของแผลไม่เหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่าเราต้องดูก่อนว่าไอ้ตรงนี้ตกลงมันมีปัญหาไหม ซึ่งเรากำลังบอกลูกค้าว่ามันไม่มีปัญหานะครับ เพราะนั้นเราก็จะเริ่มเช็คเหมือนเดิมคือเราเช็คเม็ดแล้วนะครับ